ทำอะไรไม่ได้ทำสมถะไว้ก่อนนะวันหนึ่งก็ได้ใช้ นี่พอจิตเรามีกำลังมากนะพอหลวงปู่บอกสะกิดนิดเดียวบอกให้ไปดูจิต ก็เห็นจิตได้เลยจิตมันตั้งมั่นมีกำลังเนี่ยเห็นจิตมันทำงานได้ เห็นมันเกิดดับ จิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีเกิดแล้วดับจิตโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็ดับ จิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วก็ดับนะจิตไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรส ไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกทางใจเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานเกิดแล้วก็ดับนะ ให้เห็นซ้ำๆๆไปเรื่อยนะถึงวันหนึ่งจิตมันก็ปิ๊งขึ้นมานะ จิตมันเกิดดับได้เอง มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรอก เนี่ยค่อยๆรู้ลงไปนะมันจะค่อยๆถอดถอนความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนได้ ค่อยๆฝึกไป ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องมีเครื่องอยู่ แล้วก็ สมาธิ มันก็เป็นตัวสนับสนุนนะ เป็นตัวสนับสนุน การเจริญปัญญานะเป็นงานหลัก สมาธิเป็นงานสนับสนุน มีแต่งานหลักนะเหมือนมีแต่กองทัพนะไม่มีกองเสบียง ไปรบที่ไหนก็แพ้ งั้นอย่างสมาธิมันเหมือน หน่วยลำเลียงนะเหมือนกองเสบียงก็ส่งเสบียงให้แนวหน้าออกไปรบ แนวหน้าที่ออกไปทำสงครามก็คือตัวปัญญาตัวสติปัญญานะออกไปทำศึกนะ งั้นสมาธิทิ้งไม่ได้นะ ถ้าทิ้งไม่นาน กองทัพก็แตกหรือปัญญาก็แตกหมดสู้ไม่ไหว